มีดหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าและหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับ ทั้งสองเล่มเป็นมีดไซส์ใหญ่ขนาดควาญช้าง หลวงปู่ศุข เล่มนี้ก็ ยาวถึง 20 นิ้วนะครับ ยาวด้ามรวมฝัก เฉพาะใบอยู่ที่ 11 นิ้ว 11 นิ้วครึ่งเลยนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้ กั่นเป็นทองเหลือง แล้วก็มีการฝังตะกรุดไว้ด้วย1ดอก ด้ามก็เป็นไม้นะครับ แล้วก็ เหมือนจะมีการรัดไหวข้างใน แต่ว่าวัสดุสีดำที่หุ้มตรงนี้ผม ไม่แน่ใจจริงๆว่าเป็นอะไรนะครับ ใบมีดใหญ่มากเลย เป็นมีดตัดหวายนะครับ ชาวบ้าน ที่ผมไปได้มาเนี่ยเขาก็บอกว่า เป็นมีดตัดหวายหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เขาได้มาตั้งแต่ รุ่น คุณปู่แล้ว เป็นมีดที่ส่งต่อกันมาเป็นรุ่นต่อรุ่นเลยก็ว่าได้ เก่ามากนะครับ ใครชื่นชอบสนใจติดต่อสอบถามมาพูดคุยกันได้เลย มีดเล่มใหญ่จะรีวิวยากมาก ต้องขออภัยด้วย ความเก่าเขาแน่นอนมากเลยครับ มันจะเป็นตรงข้างเขา <coughs> ฝักไม้นะครับ แต่หวายนี่รัดใหม่เพราะว่าของเดิมมันชำรุดไปแล้ว หายากครับมีดหลวงปู่ศุข ตอนนี้มีแค่2เล่มนะครับ มีเล่มนี้แล้วก็อีกเล่มหนึ่งที่เป็น มีด พระขัน เก่ามาก ได้มาจากแหล่งที่เชื่อถือได้นะครับ ต่อมาหลวงพ่อเดิม เล่มนี้ยาวด้ามลงฝักอยู่ที่ 16 นิ้ว วัดขนาดความยาวเฉพาะใบมีด อยู่ที่ 10 นิ้วนะครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเล่มนี้ก็งาม ด้ามไม้ฝักไม้ลายน่องสิง กันเหล็กดำ ด้ามจับเขาสลักเป็น ท้าวเวสสุวรรณ อ๋อเป็นยันพระปิดตานะครับ ไม่ใช่ ท้าวเวสสุวรรณขออภัยด้วยครับ มีการแกะสลักเล่นลวดลายนะครับเล่มนี้ นี่ก็อายุหลักร้อยปีเหมือนกัน ข้างเขายังแน่นนะครับ อุดแน่นแห้ง ยุคต้นๆก็รูปแบบก็จะหลากหลายนะครับสำหรับ มีดหมอ ก็เป็นมีดที่ หลวงพ่อเดิมได้อธิษฐานจิตปลุกเสกให้กับชาวบ้านไว้ใช้ในการ ทำเลือกสวนไร่นานะครับ เข้าป่าเข้าไร่ถางดงพงไพรนะครับ ก็จะใช้มีดแบบนี้ จะเห็นร่องรอยตาม ร่องรอยที่ผ่านการใช้งานมานะครับ แต่โดยรวมสภาพมีดก็ยังถือว่า สวยงามดูดีอยู่ ยัง เก็บรักษาได้อีกเป็นร้อยๆปีนะครับ ต้องชื่นชมเจ้าของเดิมว่าเก็บสะสมมาได้ดี เก็บสะสมมาได้ คือดูแลรักษาดีมากนะครับ แกะสลักลายคชสิงห์ไว้ด้วย สวยงามมากเลยครับ ฝักไม้ก็สวยงามดีนะครับ เก่ามาก ประมาณนี้นะครับ ใครชื่นชอบสนใจก็ติดต่อสอบถามมาพูดคุยกันได้เลยครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์ใช้เบอร์เดียวกัน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบพระคุณมากครับ